แปลหนังสือธรรมบทภาคที่ 3 เรื่องแห่งการถวายซึ่งบิณฑบาตของพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะ หน้า 83 ตั้งแต่เตนะวุตตังเอกังสมยังภควาราชคเหวิหรติเวรุวเนกลันทกานิวาเปเป็นต้นไป เตนะการเนนะเพราะเหตุนั้น วัจนังอันว่าคำอิติว่า สมยังในสมัยเอกังหนึ่งภควานว่าพระผู้มีพระภาค วิหรติย่อมประทับอยู่เวรุวเนในพระวิหารชื่อว่าเวรุวันกลันทกะนิวาเปอันเป็นที่ให้ซึ่งเหยื่อแก่กระแต ราชคเหใกล้พระนครชื่อว่าราชคฤห์ปนะก็สมเยนะโดยสมัยเตนะนั้นโขแล มหากัสสโปอันว่าพระมหากัสสปะอายสมาผู้มีอายุ วิหรติย่อมอยู่ปิปผลิคุหายังในถ้ำชื่อว่าปิปผลิสัตตาหังเอกปัลลังเกนะอัญญตรังสมาธิงสมาปัจชิตวานิสินโน เป็นผู้นั่งเข้าแล้วสมาธิงซึ่งสมาธิอัญญตรังอย่างใดอย่างหนึ่ง เอกปัลลังเกนะโดยบัลลังก์เดียวสตาหังตลอดวันเจ็ดโหติย่อมเป็นอัฏฐาครั้งนั้นโขแลมหากัสสโปอันว่าพระมหากัสสปะอายสมาผู้มีอายุ วุฒาสิออกแล้วสมาธิมหาจากสมาธิตัมหานั้น อัจเจเยนะโดยอันล่วงไปสตาหัสสะแห่งวันเจตตัสสะนั้น อัฏฐาครั้งนั้นโขแลเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั่นอิติว่ายันโนนะกะไรหนออหังอันว่าเราปวิสัยยังพึงเข้าไปราชคหังสู่พระนครชื่อว่าราชคฤห์ปินดายะเพื่อบินดาอิติดังนี้อโหสิได้มีแล้วมหากัสสปัสสะแก่พระมหากัสสปะอายสมโตผู้มีอายุ วุฒิตัสสะผู้ออกแล้วสมาธิมหาจากสมาธิตัมหานั้นปนะก็สมเยนะโดยสมัยเตนะนั้นโขแล เทวตาสตานิอันว่าร้อยแห่งเทวดาทั้งหลายปัญจมัตตานิมีห้าเป็นประมาณ อาปันนานิเป็นผู้ถึงทั่วแล้วอุสุกังซึ่งความขวนขวาย อายสมโตมหากัสสปัสสะปิณฑปาตปฏิลาภายะขีดปฏิลาภายะเพื่ออัน มหากัสสปัสสะยังพระมหากัสสปะอายสมโตผู้มีอายุ ขีดปฏิลาภายะให้ได้เฉพาะปิณฑปาตะขีดซึ่งบิณฑบาตโหนติย่อมเป็นอายสมโตมหากัสสปัสสะปิณฑปาตปฏิลาภายะเพื่ออันยังพระมหากัสสปะผู้มีอายุให้ได้เฉพาะซึ่งบิณฑบาตโหนติย่อมเป็นอัฏฐาครั้งนั้นโขแลมหากัสสโปอันว่าพระมหากัสสปะอายสมาผู้มีอายุ ปฏิคิปิตวาห้ามแล้วเทวตาสตานิซึ่งร้อยแห่งเทวดาทั้งหลายปัญจมัตตานิมีห้าเป็นประมาณตานิเหล่านั้น นิวาเสตวานุ่งแล้ว ปุพพันหสมยังในสมัยอันเป็นเบื้องต้นแห่งวัน อาทายะถือเอาแล้วปัตตาจีวรังซึ่งบาทและจีวรปาวิสิได้เข้าไปแล้ว ราชคหังสู่พระนครชื่อว่าราชคฤห์ปินดายะเพื่อบินดา ปนะก็สมเยนะโดยสมัยเตนะนั้นโขแล สกโกอันว่าท้าวสักกะเทวานมินโทผู้เป็นจอมแห่งเทวดา ทาตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันทรงถวายปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตมหากัสสปัสสะแก่พระมหากัสสปะอายสมโตผู้มีอายุโหติย่อมเป็น อภินิมมินิตวาทรงนิรมิตเฉพาะแล้วเปสการกะวันนางซึ่งเพศแห่งบุคคลผู้กระทำซึ่งหูกวายมาโนทรงทออยู่ตันตังซึ่งหูกอสุรกัญญาอันว่านางอสุรกัญญาสุชาตาชื่อว่าสุชาดาวัตเตติกรออยู่ตัสรังซึ่งหลอด อัฏฐะครั้งนั้นโขแลมหากัสสโปอันว่าพระมหากัสสปะไอสมาผู้มีอายุนิเวสนังอันว่านิเวศสักกัสสะของท้าวสักกะเทวานมินทัสสะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาโหติย่อมมี เยนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศใดอุปสังกมิเข้าไปหาแล้วเตนะทิสาภาเคนะโดยส่วนแห่งทิศนั้นสกโกอันว่าท้าวสักกะเทวานมินโทผู้เป็นจอมแห่งเทวดา อัฏฐสาได้ทรงเห็นแล้วโขแล มหากัสสปังซึ่งพระมหากัสสปะอายสมันตังผู้มีอายุ อาคัจฉันตังผู้มาอยู่ทูระโตแต่ที่ไกลวะเทียว ทิสวาครั้นทรงเห็นแล้วนิคมิตวาเสด็จออกไปแล้วคราจากเรือน ปัจจุคันตวาทรงต้อนรับแล้วคเหตวาทรงรับแล้วปัตตังซึ่งบาทหัตถโตจากมือปวิสิตวาเสด็จเข้าไปแล้วครังสู่เรือนอุทริตวาทรงคดขึ้นแล้วคติโอทนังซึ่งข้าวสุกในหม้อปัตตังยังบาทปุเรตวาทรงให้เต็มแล้วอทาสิได้ถวายแล้วมหากัสสปัสสะแก่พระมหากัสสปะอายสมโตผู้มีอายุปิณฑปาโตอันว่าบิณฑบาตโสนั้นอเนกสูโปเป็นบิณฑบาตมีแกงมิใช่หนึ่งอเนกพยัญชโนเป็นบิณฑบาตมีกับมิใช่หนึ่งอโหสิได้เป็นแล้วอัฏฐครั้งนั้นโขแลเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั่นอิติว่าอิทธานุภาโวอันว่าอานุภาพแห่งฤทธิ์เอวรูโปอันมีอย่างนี้เป็นรูปอย่างนี้ยัสสะสัตตัสสะของสัตว์ใด สัตโตอันว่าสัตว์อยังนี้โกเป็นใครนุโขหนอแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อโหสิได้มีแล้วมหากัสสปัสสะแก่พระมหากัสสปะอายสมโตผู้มีอายุ อัฏฐครั้งนั้นโขแลเอตังจินตนังอันว่าความคิดนั่นอิติว่าอยังสตโตอันว่าสัตว์นี้สักโกเป็นท้าวสักกะเทวานมินโทผู้เป็นจอมแห่งเทวดาโขแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อโหสิได้มีแล้วมหากัสสปัสสะแก่พระมหากัสสปะอายสมโตผู้มีอายุ มหากัสสปะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะวิทิตวาครั้นทราบแล้วอโวจะได้กล่าวแล้วเอตังวจนังซึ่งคำนั่นอิติว่าโกสิยะดูก่อนท้าวโกสีอิทังกัมมังอันว่ากรรมนี้เตอันพระองค์กตังทรงกระทำแล้วโขแล ตวังอันว่าพระองค์มาอากาสิอย่าได้ทรงกระทำแล้วกัมมังซึ่งกรรมเอวรูปังอันมีอย่างนี้เป็นรูปปุณปิแม้อีกอิติดังนี้สักกังกะท้าวสักกะเทวานมินทางผู้เป็นจอมแห่งเทวดาสกโกนว่าท้าวสักกะอาหะตรัสแล้วอิติว่ากัสสปะข้าแต่ท่านกัสสปะพันเตผู้เจริญอโถอันว่าความต้องการปุญเยนะด้วยบุญอธิมีอยู่อัมหากังปิแม้แก่กระผมทั้งหลายกิจจังอันว่ากิจปุคเลนะกรณียังกรณียังอันปุคเลนะอันบุคคลกรณียังพึงกระทำปุคเลนะกรณียังอันอันบุคคลพึงกระทำปุญเยนะด้วยบุญอธิมีอยู่อัมหากังปิแม้แก่กระผมทั้งหลายอิติดังนี้อัฏฐาครั้งนั้นโขแลสกรว่าท้าวสักกะเทวานมินโทผู้เป็นจอมแห่งเทวดา อภิวาเทตวาทรงอภิวาทแล้วมหากัสสปังซึ่งพระมหากัสสปะอายุสมันตังผู้มีอายุกัตตวาทรงกระทำแล้วปทักขินังซึ่งการประทักษิณอภุคันตวาเสด็จเหาะขึ้นไปแล้วเวหาสังสู่ฟ้าอุทาเนสิทรงเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานติขตุงสามครั้งอากาเสในอากาศอันตลิเขอันเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่างอิติว่าอโหโอทานังอันว่าทานปรมัตทานังอันเป็นทานอย่างยิ่งมยาอันเราสุปฏิทิตังตั้งไว้ดีแล้วกัสสเปในพระเถระชื่อว่ากัสสปะอโหโอทานังอันว่าทานปรมัตทานังอันเป็นทานอย่างยิ่ง มยาอันเราสุปฏิทิตังตั้งไว้ดีแล้วกัสสเปในพระเถระชื่อว่ากัสสปะอโหโอทานังอันว่าทานปรมัตทานังอันเป็นทานอย่างยิ่งมยาอันเราสุปฏิทิตังตั้งไว้ดีแล้วกัสสเปในพระเถระชื่อว่ากัสสปะอิติดังนี้พระธรรมสังคาหกาจริเยนะอันพระธรรมสังคาหกาจารย์วุตตังกล่าวแล้วภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคทิโตประทับยืนอยู่แล้ววิหาเรในพระวิหารเอวะนั่นเทียว สุตวาทรงสดับแล้วสัทธังซึ่งเสียงสักกัสสะของท้าวสักกะตัสสะนั้นอามันเตตวาตรัสเรียกมาแล้วภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายอาหะตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายปัสสถะจงดูสักกังซึ่งท้าวสักกะเทวานมินทางผู้เป็นจอมแห่งเทวดา อุทานังอุทาเนตวาอากาเสนะคัจฉันตัง คัจฉันตังผู้อุทาเนตวาทรงเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานคัจฉันตังเสด็จไปอยู่อากาเสนะโดยอากาศอุทานังอุทาเนตวาอากาเสนะคัจฉันตังผู้ทรงเปล่งแล้วซึ่งอุทานเสด็จไปอยู่โดยอากาศอิติดังนี้ ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปนะก็กิงกัมมังอันว่ากรรมอะไรเตนะสักเกนะอันท้าวสักกะนั้นกตังทรงกระทำแล้วอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วอิติว่าปิณฑปาโตอันว่าบิณฑบาตเตนะสกเกนะอันท้าวสักกะนั้น วันเจตวาทรงลวงแล้วทินโนทรงถวายแล้ว กัสสปัสสะแก่กัสสปะปุตตสะผู้เป็นบุตรไมหังของเรา โสสโกนว่าท้าวสักกะนั้นทัตตวาครั้นทรงถวายแล้วตังปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตนั้น ตุถมานโสผู้มีพระทัยยินดีแล้ว อุทานังอุทาเนนโตคัจฉติย่อมทรงเปล่งซึ่งอุทานเสด็จไปอยู่อิติดังนี้ ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายปุฉิงสุทูลถามแล้วอิติว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอิทังการนังอันว่าเหตุนี้อิติว่า มยาเถระสะปิณฑปาตังทาตุง ขีดตุงอันว่าอันมยาอันเราทาขีดถวายปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตเถระสะแก่พระเถระ วัตติย่อมควรอิติดังนี้ มยาเถระสะปิณฑปาตังทาตุง อันว่าอันเราถวายซึ่งบิณฑบาตแก่พระเถระวัตติย่อมควรอิติดังนี้เตนะสเกนะอันท้าวสกะนั้นยาตังทรงทราบแล้วกถังอย่างไรอิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเทวาปิแม้อันว่าเทวดาทั้งหลายมนุสสาปิแม้อันว่ามนุษย์ทั้งหลายปิหายันติย่อมปรารถนาภิกขุงซึ่งภิกษุ ปิณฑปาติกังผู้มีอันเที่ยวไปเพื่อก้อนข้าวเป็นวัตร ปุตตะสถิสังนามะชื่อผู้เช่นกับด้วยบุตรมะมะของเราอิติดังนี้อุทาเนสิทรงเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานสยังปิแม้พระองค์เองปณะก็เอตกังวัจนังอันว่าคำอันมีประมาณเท่านี้เอวะนั่นเทียวอิติว่าภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอโสสิได้ทรงสดับแล้วโขแล สัทธังซึ่งเสียงสักกะสะของท้าวสักกะเทวานมินทัสสะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาเวหาสังอภุคันตวาอุทานังอุทาเนนตัสสะอุทาเนนตัสสะผู้อภุคันตวาเสด็จเหาะขึ้นไปแล้วเวหาสังสู่ฟ้าอุทาเนนตัสสะทรงเปล่งอยู่อุทานังซึ่งอุทานอิติว่าเวหาสังอภุคันตวาอุทานังอุทาเนนตัสสะผู้เสด็จเหาะขึ้นไปแล้วสู่ฟ้าทรงเปล่งอยู่ซึ่งอุทานอิติว่าอโหโอทานังอันว่าทานปรมัตถานังอันเป็นทานอย่างยิ่งมยาอันเราสุปฏิทิตังตั้งไว้ดีแล้วกัสสเปในพระเถระชื่อว่ากัสสปะอโหโอทานังอันว่าทานปรมัตถานังอันเป็นทานอย่างยิ่งมยาอันเราสุปฏิทิตังตั้งไว้ดีแล้วกัสสเปในพระเถระชื่อว่ากัสสปะอิติดังนี้เป็นต้นติคตุงสามครั้งอากาเสในอากาศอันตริกเขอันเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่างโสตธาตุยาด้วยพระโสตธาตุทิพายะอันเป็นทิพย์วิสุทธายะอันหมดจดวิเศษแล้วอติกันตมานุสิกายะอันก้าวล่วงซึ่งโสตธาตุอันเป็นของมีอยู่แห่งมนุษย์อิติดังนี้ อาคตังมาแล้วสุตเตในพระสูตร อัฏฐาครั้งนั้นโขแลภควานว่าพระผู้มีพระภาควิทิตวาทรงทราบแล้ว อัฏฐังซึ่งเนื้อความเอตังนั่นอุทาเนสิทรงเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานอิมังนี้เวลายังในเวลาตายังนั้นอิติว่าเทวานว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปิหายันติย่อมกระยิมภิกขุโนต่อภิกษุปิณฑปาติกัสสะผู้มีอันเที่ยวไปเพื่อก้อนข้าวเป็นวัตรอัตตภรัสสะผู้เลี้ยงซึ่งตนอนัญญโปสิโนมิใช่ผู้เลี้ยงซึ่งบุคคลอื่นโดยปกติตาทิโสผู้คงที่อุปสันตัสสะผู้เข้าไปสงบแล้วสติมโตผู้มีสติศรัทธาในการทุกเมื่ออิติดังนี้จากก็ภควานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอุทานเนตวาครั้นทรงเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานอิมังนี้วัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายสกโกอันว่าท้าวสักกะเทวานมินโทผู้เป็นจอมแห่งเทวดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วอัฏฐาสิได้ถวายแล้วปิณฑปาตังซึ่งบิณฑบาตปุตตสะแก่บุตรมะมะของเราศีลคันเทนะเพราะกลิ่นแห่งศีลอิติดังนี้อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้อิติว่าคันโทอันว่ากลิ่นอยังนี้โยใดตัคระจันทนีคืออันว่ากฤษณาและจันคันโทอันว่ากลิ่นอยังนี้โสนั้นอัปปมัตโตเป็นกลิ่นมีประมาณน้อยโหติย่อมเป็นจะส่วนว่าคันโทอันว่ากลิ่นปุคลานังของบุคคลทั้งหลายศีลวตังผู้มีศีลโยใดโสคันโทอันว่ากลิ่นนั้นอุตโมเป็นกลิ่นสูงสุดหุตวาเป็นวาติย่อมฟุ้งไปเทเวสุในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายอิติดังนี้อัตโทอันว่าอัตอิติว่าปริตตปมาโนเป็นกลิ่นมีประมาณนิดหน่อยอิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทอิติว่าอัปปมัตโตอิติดังนี้อัตโทอันว่าอัตอิติว่าปณะส่วนว่าศีลคันโทอันว่ากลิ่นแห่งศีล ศีลวันตานังปุคลานัง ปุคลานังของบุคคลทั้งหลายศีลวันตานังผู้มีศีลโยใด โสศีลคันโทอันว่ากลิ่นแห่งศีลนั้นปริตตโตเป็นกลิ่นนิดหน่อย ตัคเรคันโทวิยะจะ วิยะราวกะคันโทอันว่ากลิ่นตัคเรในกฤษณาจะด้วย โลหิตะจันทเนคันโทวิยะจะ วิยะราวกะคันโทอันว่ากลิ่น โลหิตะจันทเนในจันแดงจะด้วยโหติย่อมเป็นนะหามิได้ ตัคเรวิยะโลหิตะจันทเนวิยะจะปริตตโตนะโหติคือว่าอติวิยะอุราโรวิภาริโตโหติอุลาโรเป็นกลิ่นโอรานวิภาริโตเป็นกลิ่นแผ่ซ่านไปแล้วอติวิยะเกินเปรียบโหติย่อมเป็น เตนะการเนนะด้วยเหตุนั้นเอวะนั่นเทียวโสศีลคันโทอันว่ากลิ่นแห่งศีลนั้นอุตตโมเป็นกลิ่นสูงสุดอุตตโมคือว่าวโรเสโถ วโรเป็นกลิ่นประเสริฐวโรคือว่าเศโธเป็นกลิ่นประเสริฐที่สุดหุตวาเป็นวาติย่อมฟุ้งไปเทเวสุในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายวาติเทเวสุคือว่าเทเวสุจะมนุสเสสุจะสัพพัทธกังเอววาติโอทรันโตคัจฉติวาติย่อมขจรไปสัพพัทธกังเป็นประโยชน์ทั้งปวงเอวะนั่นเทียวเทเวสุในเทวดาทั้งหลายจะด้วยมนุสเสสุในมนุษย์ทั้งหลายจะด้วยเทเวสุจะมนุสเสสุจะสัพพัทธกังเอววาติคือว่าโอทรันโตคัจฉติโอทรันโตคัจฉติย่อมท่วมทับไปอยู่อิติดังนี้ปทานังแห่งบททั้งหลายอิติว่าโยจะศีลวตังอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากปัตตาบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนิมีโสดาปฏิผลเป็นต้นเทศนาว่าเทศนาสาธิกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์ชาตาเกิดแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนอิติดังนี้แล มหากัสสปะเถระปิณฑปาตทานวัตถุอันว่าเรื่องแห่งการถวายซึ่งบิณฑบาตแก่พระเถระชื่อว่ามหากัสสปะนิธิตังจบแล้ว